คุณแม่ยุยี่ โอ้ยระวังโดนแผลน้องนะ
อ่า อืม
อ่าเนี่ยกูตัวกูถังไปทับมา
ยี่นี่แน่หน้าย่นนะหืมดูกล้อง
แม่ยุยี่
อืม อืม
คุณแม่เขาก็ฟื้นตัวเร็วนะเนี่ยอียี่อียี่นั่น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 เออแต่ยุยี่ก็ไม่มีขาเนาะแต่
มี
นู่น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 
ดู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 
หิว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 
แข็งแรง แล้วก็น่าจะได้เพศเขาใหญ่ เดี๋ยวถ้าไม่ได้เราก็ต้องเอาไปคือยุยี่อ่ะทรงเดิมเลยนะ ไม่อ้วนเลยนะ คือไปตกลูก
อืม
ลูกชายก็แบบอยากได้ก็ถามเขาเขาเลยให้เขาให้นะคะ
อืม
แต่เขาเขามาส่งให้เขาขอน้ำมันห้าร้อยอันนั้นอ่ะ
อืม
ไม่คิดว่าลูกเขาจะแบบ จะแบบให้ลูกแบบดีขนาดนี้ยุยี่อ่ะลูกดกมีแต่คนบอกโอ้โหยุยี่
เออลูกดก
เดี๋ยวหน้าตั้งหน้าตั้งบูบี้บูบี้
ด้วยบุตรมีคางด้วย
ดูอกดูอกเขาเนี่ย ดูอกเขา
หน้าอกเหรอ
นี่
หน้าอกขาวไหมแต่แต่จะเลี้ยงเนี่ยคือถ้าเลี้ยงหมานี่จะรู้เนาะวันนั้นวันนั้นลูกชายเขามาเนาะแล้วเขาไปข้างนอกไปซื้อของข้างนอกเขานั่งรอนะขนาดขนาดเขาเพิ่งผ่าออก.